ตัวนี้น้ำหมดถังแล้วนะครับ โอเคครับ อ่าหมดแล้วนะครับ น้ำในถังนะครับ อ่าไดโว่ไม่ได้ใช้ วัดไฟไม่มีไม่มานะครับวัดขดลวดนะ
ตอนนี้วัดขดลวดอยู่ใช่ปะ
ไม่ขึ้นนะครับ
วัดขดลวดไม่ขึ้นนะ เดี๋ยวเรามาลื้อดูกันเนาะ คือไม่ขึ้นเลยเนาะ วัดจากภายนอกดูแล้วไม่ขึ้นนะคะ น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบ แน่นอนเดี๋ยวเราเปิดดูว่าเป็นที่ตรงไหนเนาะ
นี่ผู้ดูแล อืมเขาสนิม เจ้าเจ้าเจ้าใส่เราเอาไปทิ้งไว้ตารางว่า
สภาพคือจังเป็นจังซี่เนาะ เอ้นี่สายไฟเขาประกอบมาจะเป็นจังซี่เนาะนี่ครับ เห็นนะ
อันนี้ผมบ่รู้เรื่องนะครับ
แต่ว่าตัวนี้เป็นสายโชคดีเป็นสายกาวมั้งนี่
บ่เคยขันเบิ่งจักเที่ยแหล้วผมก็บ่รู้ว่า
<laughs>
เห็นไหม
แต่ว่าใคร
เขาขันทับจนขาดเลย
อืมใครอยู่มันบ่แม่นสายไฟ
ถ้าเป็นสายไฟดีดูดคนแล้วด้วยนี่ สายเส้นนี้มันเป็นสายดินพอดีเนาะ
เป็นสายกาว
โอ้ยามตอนเพิ่นตอนเพิ่นประกอบผมส่งเนาะ
เป็นสายกาว ใช่แต่ตั้งแต่ประกอบตั้งแต่ซื้อมาผุนมึง
อ่าแต่ว่าเพราะว่าสายสายกาวมันก็เป็นตัวถังอยู่แล้วโชคดีถ้าเป็นสายเส้นนี้มันจะมันจะดูด
ใช่
สายสีดำไฟมี วัดไหม
วัด วัดภายในอีกรอบ
ตัวสีขาวคือเส้นนี้นะครับสีขาวเนี่ยนะ ขาวคือเส้นนี้ สีดำต่อผ่านไอ้ลูกลอย วัดตรงนี้ขึ้น โอเคเดี๋ยวลองกันเลยเปลี่ยนคาปานะครับ คาปาบวม
คาปาไม่ไหวแล้วแหละห้าปีแล้วนะ <laughs> มอเตอร์ตัวนี้ลูกค้าไม่ได้เปิดมาห้าปีแล้วนะคะพอดีจะใช้งานก็เลยเอามาให้ช่างเช็คเนาะ ก็ดีมากๆเลยค่ะที่เอามาให้ช่างเช็คก่อนนะ
แต่ว่าเดี๋ยวจะลองมอเตอร์ก่อน
เพราะว่าลูกค้าบอกว่าใช้งานอยู่ดีๆแหละแต่ว่าหยุดใช้มาห้าปีแล้วก็ต้องมาให้ช่างดูก่อนนะถ้าเราไม่ได้ถอดดูเองนะ เพื่อ ป้องกันเนาะ ดีมากๆเลยค่ะใครดูคลิปนี้ก็ฝากแชร์ด้วยนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าถ้าเราไม่รู้เราไปให้ช่างดูปลอดภัยที่สุดนะคะ
ใช่แล้วถูกต้อง
ตัวนี้กี่ไมโคร
ตอนนี้ไดโวตัวนี้ใช้คาปา เดี๋ยวมีช่างถ่ายให้ดู แล้วเดี๋ยวมาดูว่าช่างทองจะใช้ค่าตามเดิมไหม
โอ้ตัวเล็กๆสามสิบไมโคร
โอ้
สุดยอดเลย
ลุ้นเลยทีเนี้ยลุ้นว่าเราจะมีไหม <laughs> เรามีสามสิบแต่ตัวใหญ่
เรามีแต่เกินมันไม่เล็กขนาดนี้
ใช่ ตัวมันไม่เล็กมันจะใส่ได้ไหมเดี๋ยวมาลุ้นเนาะ
เดี๋ยวลองดูก่อนเอาส่องดูขดลวดหน่อย
จะเห็นไหม
ขดลวดก็
แต่วัดวัดเมื่อกี้ขดลวดไม่ได้เป็นไรใช่ไหมคะ
มีความชื้นนิดนึง
มันเป็นไดโว่อะ
โอเค
เดี๋ยวช่างทองเปลี่ยนคาปาเดี๋ยวมาดูกันเนาะ
เอ รู้สึกว่ามันจะมี ความชื้นเล็กน้อยครับ
อ่ะ ตอนนี้คาปาเดิมอยู่นะคะเสียบปลั๊กแล้วเดี๋ยวเรามาลองกัน
ระวังมันยามเดี๋ยวได้
นี่ค่ะหมุนแล้วนะโอ้
อ่าก็กินอยู่สี่แอมป์นะครับ
ปกติไหมคะ
ก็ถือว่า
สามจุดห้าถึงสี่แอมป์
โอเค
มอเตอร์
ตัวนี้ก็กินอยู่ที่สองนะครับ โอเค
ถอดปลั๊กแล้วนะคะ
ก็เป็นนั้นว่าใช้ได้เราจะลองไฟดูดดูนะครับ ว่ามันดูดไหม
หืม ลองไฟดูด
อ่า ก็เอามือมาแตะได้นะครับ แตะนะ เอาหลังมือนะครับ มาแตะนะ
พี่เออใช้แบบ
อ่า
โอเค
ถ้าตัวเรา แตะพื้นถ้ามันดูดอ่ะก็คือมอเตอร์มันดูด
อ่า
ไม่ดูดใช่ไหมพี่
อ่าไม่ดูดนะ
แต่
ก็
แต่จะให้ยายให้ล้นขึ้นมาถึงนี่เนาะ
อ่าแต่
ใช่
แต่เพียงว่ามันมีความชื้นอยู่เพราะว่าเนี่ย ตอนที่เราเปิดมันก็เป็นเปียกๆอยู่ แต่พอเปิดมาสักพักโดนอากาศเริ่มแห้งแล้ว
อืม
นี่นี่แหละ
อืม
วิธี ถ้าเราจะอบจะแห้งอะไรก็คือเปิดฝาตัวนี้ออก แล้วก็ให้อากาศให้ความร้อนมันเข้าไป แต่ถ้าเราปิดข้างในเนี่ยเป็นสุญญากาศหมด ถ้าความชื้นมันอยู่มันก็อยู่ข้างในนั่นแหละมันออกมาไม่ได้
นี่นะคะช่างทองลองคว่ำดูนะ เพราะว่าคว่ำให้ลูกค้าดูเลย ก็จะเห็นว่ามีน้ำหยดมานะจากตัวมอเตอร์นะ
อ่ามีน้ำนะครับแสดงว่าน้ำเข้านะครับ
คือตอนนี้ยังประกอบไม่ได้แน่เลย เพราะว่าเราต้องทำให้มอเตอร์แห้งนะคะ
แสดงว่าตรง ก้นๆเนี่ยมันมีน้ำ
อ่า เนี่ยถ้าใครมีไดโว่นะ
น้ำอ่ะมันไม่รู้ว่ามันเข้าตรงนี้หรือเข้าบนฝานะครับ แต่ แต่บนฝาเขาก็
คือถ้าใครจะ service อ่ะ มันต้องถอดออกมาทั้งหมดเลยทุกคน แล้วไดโว่เป็นอะไรที่อันตรายนะ อันตั้งแต่ซื้อมาแล้ว อันนี้พูดก็ไม่รู้ว่าคลิปจะผ่านหรือเปล่านะ แต่คืออยากให้ระมัดระวังเนาะ ถ้าใครที่ใช้ไดโว่ก็ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังนะคะ เนาะ
บ่ได้ครับ
จริงๆมันก็เป็นเครื่องมือ
จังซี่ต้องถอดค้อยมาอบ
ใช่ อย่าง อย่าง อย่างเงี้ย
เจ้าเจ้าจังแวะมาเอาได้บ่
เราเอาให้ลูกค้าเอาไปไม่ได้
อีกสัก มือ
เออจักมือสอง จักมือจังซี่ก็ได้ครับ เพราะว่าผมสิถอด ค้อยออกแล้วก็ ไล่อบล้างแล้วก็จังประกอบให้ใหม่
ได้ครับได้ได้ได้
เอาจังซั่นดีกว่า
แต่เราจะมีประเก็นไหม ไม่แน่ใจว่าเนี่ย ทางเนี้ยก็มีสิทธิ์เข้าได้เห็นไหมคะทุกคน แล้วก็ทางนี้ก็เข้าได้เพราะฉะนั้นก็ตอบไม่ถูก
เดี๋ยวติดกาว
เพราะเขาคือไดโว่อะเนาะ ถ้าใครที่มีไดโว่นะ
ที่ที่มีน้ำนี่มื้อเช้านี่ เพิ่นเอา ว่าเอาเอาเออเอาไปลงเอาไปลงน้ำมันเบิ่งดูว่าซั่น
ไปล้างแน่เลย อ๋อ
ที่แรกว่าสิกล้าเสียบเลย
อ่าตัวนี้ก็ตัดเดี๋ยวเดี๋ยวจะทากาวอ่า
เดี๋ยวจะให้ดูนะคะในคลิปนะ
อ่าเป็นแบบนี้นะก็จะต่อไฟเข้าเลยนะครับ ตัวลูกลอยสั่งทำงานนะครับ สั่งทำงานสั่งหยุดก็จะไม่ได้ต่อแล้วประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะเอากาวอุดแถวนี้นะครับ นี้ก็รื้อ
เดี๋ยวมาดูเนาะ มาดูวิธีนะคะ ส่วนถ้าใครที่จะ service ก็ดูคลิปให้ละเอียดแล้วทำตามคลิปได้นะคะ แต่ถ้าเป็นไดโว่คนที่ใช้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ เมียช่างเน้นย้ำทุกคลิปเลยเกี่ยวกับการซ่อมไดโว่นะ
ตัวนี้จะถอดออกมาอบนะคะ
ตัวนี้ช่างทองจะถอดออกมาอบนะคะ ก็อยากฝากไปถึงคนที่มีไดโว่เนาะถ้าเราไม่ได้ใช้นานอย่างเงี้ยค่ะต่อให้มันใช้งานได้อยู่แหละแต่ไม่ได้ใช้นานก็ให้เรา จะเอาไปให้ช่างดูเนาะให้ช่างเขาเสียบปลั๊กให้ดูเพราะว่าเขาจะกล้าเสียบกับเราเขาจะรู้นะคะเขามีเครื่องมือวัดเนาะ วัดความชื้นเหมือนที่ช่างทองวัดให้ดูวัดลงกาวนะคะวัดเช็คมอเตอร์เช็คคาปาอย่างเงี้ยค่ะเนาะ จะปลอดภัยที่สุดเออเราเห็นแล้วช่างเปิดปิดได้ดูดน้ำได้เราค่อยเอากลับบ้านมาใช้นะคะ เนาะคลิปเมียช่างจะทำไว้เป็นวิทยาทานนะว่าเออเนี่ยคนที่ไม่เคยเห็นไดโว่มันเป็นยังไงถอดแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าท่านถ้าคลิปไหนทำตามได้ช่างทองจะบอกว่าให้ทำตามนะ แต่คลิปเนี้ยทำตามไม่ได้นะคะแต่ดูได้นะคะแต่ถ้าคนเป็นช่างก็ทำได้ นะโอเค มีเครื่องมือค่ะมีเครื่องมือแบบพี่ทองก็สามารถทำตามได้เลยถ้ามีเครื่องมือเนาะ มีเครื่องมือวัดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขดลวดกัน คือมันมีน้ำออกมานะคะทุกคนตอนแรกจะปิดฝาแล้วนะ แต่ถ้าช่างทองก็จะประมาณนี้แหละคือเขาจะเอาให้สุดไปเลย ยกออกขึ้นให้ดูเลยก็จะเห็นเลย
โอ้โห ฮ้อนห่อน แต่เดี๋ยวเพื่อเจ้าไป จับเราจะว่ามันห่อน ลองแป๊บเดียวได้นะ
ขนาดเขาเล่าแต่เดียวเนาะ
ครับ คือว่า พวกเนี้ยมันใส่น้ำระบายความร้อน
เพราะมันอยู่ในน้ำเด้
ถ้า ถ้าสมมติเจ้าจะให้มันระบายความร้อนเจ้าก็จุ่มประมาณนี้
ไม่พี่
ให้น้ำมันอยู่ระดับ
น้ำอยู่ข้างนอกนี่แหละระบายน้ำข้างในเข้าไม่ได้แต่หมายถึงว่าน้ำที่มันดูดนั่นแหละ
อ่าเอาเอา
มันจะมันจะระบายความร้อนตัวมอเตอร์เองแต่น้ำมาเข้าไปข้างในไม่ได้
อ่า มันจะเอาน้ำที่เราแช่
เห็นไหมทุกคน สนิมห้าปีแล้วนะเนี่ยแต่ว่าเขาเป็นถังสแตนเลสนะเนี่ยตัวนี้
โอ้ นะครับ
เห็นไหมคะเนี่ยค่ะถ้าเราไม่ถอดเราจะไม่เห็นเลยนะเห็นไหม นี่คือรอยสนิม
แต่ว่าผมบ่ได้รับประกันให้เด้แต่ว่าผมสิล้างสิอบให้
ครับผม
หรือพี่จะพันเดี๋ยวพี่ค่อยคุยกับพี่ทองก็ได้เดี๋ยวค่อยคุยกับพี่ทองอีกที
อ่า ครับ
คุยก่อนก็ได้ทำไม่ทำอยู่ที่ลูกค้าเพราะว่า
ก็ไม่เป็นไรก็ล้างอบให้พี่เขาก่อนเพราะมันก็มีค่าใช้จ่าย
ลองดูก่อนถ้างั้นเนาะ นี่ค่ะก็ทำความสะอาดเลยนะคะแบบนี้เลยนะนี่คืออุ้ย นี่คือสนิมนะคะ ที่มันพอกอยู่เนาะห้าปีแล้วนะคะเนี่ย นี่ลูกค้าเอามาให้ที่หน้าร้านนะคะ ตัวมอเตอร์ไม่มีปัญหานะ แต่เดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดมาอบ พอแห้ง
อบให้แห้งนะครับ แล้วก็วัดไล่ความชื้นนะครับ วัดดูว่าความชื้นมีไหมอะไรนะ
คลิปนี้มาทำให้ดูนะคะ จะมีน้ำอยู่นะคะ ตรงนี้นะ
อ่า
น้ำนี่อยู่ได้ทนนานจริงๆเนาะ
ยัง โอ้โหลูกปืนไม่ได้ใช้เนี่ยสุดยอดเลยห้าปี เป็นไงเนาะ
เราก็ต้องเปลี่ยนลูกปืนด้วยไหมคะ
ต้องเช็คน้ำมันด้วยนะครับ ต้องถ่ายน้ำมันด้วยนะครับว่า
ไดโว่เขาจะมีน้ำมันด้วยนะคะทุกคน
น้ำมันเขายังพร้อมใช้งานอยู่หรือเปล่า ต้องไปทำให้แห้งก่อนนะครับ แล้วค่อยมาไล่เก็บงานสีอีกทีนึงนะ เพราะว่าถ้ามันเปียกๆนี้มันทำอะไร ได้แค่ นี้ ตรงนี้ก็จะมีเป็นโอลิงนะครับ โอลิงนะ ซึ่ง ช่างไม่แน่ใจว่าอันนี้ที่ติดอยู่นี้คืออะไรนะ อ้าว ทำไมโอลิงหายอ่ะ โอลิงอยู่ตรงไหนอ่ะ อ๋อ อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นโอลิงรัดนะ โอลิงนอกนะครับ โอลิงนอก อืม นี่นะครับ ทำความสะอาดเสร็จนะครับ ตัวนี้อบเรียบร้อยนะครับ ก็ประกอบเลย ตัวนี้ก็ได้เปลี่ยน โอลิงไปสองวงนะครับ ก็ทาให้เขาลื่นนะครับให้โอลิงเขาไม่ปิ้นนะ แค่นั้นเองนะครับไม่ต้องทาเยอะนะครับเพราะว่าโอลิงเปลี่ยนใหม่นะ อันนี้ก็จะมีแหวนกันลุนตัวหนึ่งนะครับ แหวนกันลุนใส่จระบีไว้ไม่ให้เขาหล่น ขันน็อตสี่ตัวให้แน่นนะครับ ตัวนี้เป็นฝากลางนะครับเดี๋ยวจะมีฝาบนอีกนะครับฝาบนคือชุดนี้นะครับ มาใส่ สายก่อน capacitor สายมาทางนี้นะครับ capacitor ตัวนี้ แห้งฉนวนกันช็อตนะครับ ใส่ capacitor ตัวนี้ สามสิบ ยู เอฟ นะครับ สองร้อยห้าสิบโวลต์ ตัวนี้ สายสตาร์ทเสียบเข้าไปเลย อีกเส้นหนึ่งก็จะอยู่ อยู่กับสายรัน นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะไปเข้าไฟนะครับ แล้วก็ตัวตัวนี้ก็จะไปเข้าไฟ ตัวนี้คือ common นะครับ common ก็คือรวม รวมชุดรันชุดสตาร์ท เดี๋ยวพันผ้าเทปตรงนี้แป๊บนึง เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็มาต่อสายนะครับ ตัวนี้ ตัวลูกลอยสั่งตัดก็ได้ตัดออกแล้วนะครับ แล้วได้อุดนะ ตรงนี้ก็เดี๋ยว ก็รัดกันน้ำเข้าอีกทีหนึ่งนะครับ แต่จริงๆมันกันไม่ได้แล้วนะ ตรงตรงนี้มันแตกมันก็แตกแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะกันได้อยู่ นะ แต่ถ้ามันเข้าตามสายก็ก็มาอุดฝั่งนี้ไว้ แล้วมันจะซึมนะ ตัวนี้ก็ได้อุดกันไว้แล้ว โอเค ก็ สองเส้นนี้จะเป็นไฟนะครับ เอ็น แอล นะ ตัวนี้เป็นกาว กาวลบ กาวลบใส่นี่ก่อนเลย อันนี้ก็มาต่อไฟได้เลยครับ ไฟแล้วก็จะใช้ตัว ไวนัทนะครับ หมุนเอานะ เดี๋ยวก็เชื่อมบัตรเกียร์นะครับ ตัวนี้นะ หมุนแล้ว น้ำเข้าแล้วสนิมกินหมดนะครับ ก็ พันพลาสเทปนะครับ ตามด้วยปลอกยางนะครับ ก็สายรัดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวครอบได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ จะลองก่อนเพื่อวัดกระแสก่อนก็ได้นะครับ ว่าเราประกอบไฟดูดไหม มีลงกาวไหม มี ผิดพลาดไหมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวช่างก็จะลอง
อืมเสียบปลั๊กไว้
ก็จะวัดกระแสดู ก็กระแสก็อยู่ที่สี่นะครับ ดูดไหมเราก็ลองแตะดูก็ไม่ดูดนะครับ โอเคครับ ส่วน capacitor นะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่ากระแสเท่าไหร่แล้วก็วัดเลย ตัวนี้ capa กระแสซิเตอร์ค่อนข้างน้อยนะครับ จะ ว่ามันเสื่อมไหมก็ ก็มันก็มีนิดนึงนะครับ เพราะว่า capa กระแสปกติกระแสของ capa กับกระแสของแอมไฟเข้านี้ capa ต้องเท่าหรือ capa ต้องเยอะกว่านะครับ แต่ตัวนี้ capa น้อยกว่าเนาะ ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองน้ำดู ตัวเนี้ยถ้าจะ service เปลี่ยน capa ก็ไม่ยากนะครับ เพราะว่าช่าง ได้เปลี่ยน O-ring ชุดนี้แล้วนะครับ สองตัวนี้แล้วนะ ส่วนชุดเนี้ยแค่ขันน็อตสี่ตัวนะครับ ถ้าจะ service ตรงนี้นะ ก็ไม่ยากครับ โอเค ก็ช่างก็จะเป็นการล้างทำความสะอาดอบให้ประมาณนั้นนะครับ ส่วน อย่างอื่นจะยังไม่ไปซ่อมไปเปลี่ยนนะครับ โอเคครับ เพราะว่ามันมีเกี่ยวกับขดลวดตรงเนี้ยเขาพันใหม่ด้วย เราก็ไม่รู้ว่าค่าขดลวดตรงเนี้ย มัน มันจะมีผลกับ capa ตัวนี้ไหม แล้ว capa ตัวนี้มันใช่ capa เดิมหรือเปล่านะนะครับ เพราะว่าตัวนี้สามสิบ ยู เอส แต่ถ้าช่างอยากให้ค่าเขา balance กันก็ไม่ยาก ก็แค่จับ capa ที่ร้านมา balance balance แอมให้มันเท่ากันแค่นั้นเอง แต่ว่าตรงนั้นก็ต้องมีค่าใช้จ่าย โอเคครับ ตัวนี้ช่างก็จะทำแบบง่ายๆนะครับ ก็เป็นการ service ทำความสะอาดแค่นั้นเองเพื่อให้ ไม่ต้องเปลืองค่าใช้จ่ายนะครับ เป็นการอบ นะ โอเคครับ เดี๋ยวช่างก็จะประกอบตัวนี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ ไดโว่ได้ประกอบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองกันเลยนะครับ นี่นะครับ ท่อก็ ท่อใหญ่นะครับ ตัวนี้นะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวรอ น้ำกำลังเต็มนะครับ เดี๋ยวจะเปิดเบรกเกอร์นะครับ เดี๋ยวจะตั้งกล้องไว้นะครับ ตัวนู้นก็เบรกเกอร์อยู่ตรงนู้นนะครับ ครับ เดี๋ยวก็จะเปิดน้ำเลยนะครับ โอเคครับ นับหนึ่งสองสามในใจนะครับ เดี๋ยวจะเปิดเบรกเกอร์นะครับ ครับ ก็เป็นอันใช้ได้นะครับ อ่า ตัวนี้น้ำหมดถังแล้วนะครับ โอเคครับ ก็เป็นอันใช้ได้นะครับ ถ้าจะเช็คไฟดูดก็ให้ปิดก่อนนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องมือวัดลมกาวนะครับ หรือใช้เช็คแล่มนะครับ ใช้เช็คแล่มจิ้มบริเวณแถวนี้ก็ได้นะครับ บริเวณที่เขาเปียกนะครับ โอเคครับ ก็เป็นอัน เสร็จสิ้นนะครับ ที่ประกอบ ทดลองประกอบ กันมานะครับ ก็เปลี่ยนยางโอลิงแล้วก็อบไล่ความชื้นนะครับ ตัวนี้นะครับ เข้าไป ดูขั้นตอนรายละเอียดย้อนไปดูได้นะครับ สวัสดีครับ อ่าหมดแล้วนะครับ น้ำในถังนะครับ อันนี้ยังขนาดเขาไหลกลับด้วยนะครับเนี่ย ครับผมคลิปนี้ก็ จบคลิปประมาณนี้นะครับไดโว่ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ส่วนใครจะลองจะจับให้ปิดไฟก่อนนะครับ หรือใครจะเข้าใกล้ก็ให้ใช้ไขควงวัดไฟนะครับ เข้าไปจิ้มบริเวณที่เขาเปียกชื้นนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ น้ำหมดถังแล้วนะครับ